กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้สายล่าดับแนวอีสานดีนะครับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ้งแมงจีนนนะมาขุดเอานะครับขุดแมงจีนนเนาะ แมงจีนนตัวใหญ่ๆนะครับนะ จังไรกะมาเบิ้งไข่มันนำกันนะครับนะ ครับผมไปเบิ้งกันเลยครับ นี่ครับไข่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับอยู่ใต้เงานะครับ จังไรก็มาลุ้นกันครับว่ามันจะได้จากโต นี่จากโตนะหูนี่ครับ นี่ครับ สองหูครับพี่น้องน่าจะหลายตัวอยู่นะครับนะ สองไข่นะครับไข่หนึ่งอยู่นี่ไข่หนึ่งอยู่พุ่นครับ เอาจังไหนก็ไปรุ่นนำกันนะครับนะ เอาจังไหนก็มารุ่นนำกันนะครับนะ ผมจะขุดให้เบิ้งนะพี่น้อง ผมคาดว่าน่าจะหลายตัวนะครับหูนี้ครับ ไม่เขาเจ้าขุดเต็มอยู่พี่น้องครับ เอานี่พี่น้อง ตัวแรกครับผมตัวแรกครับ พอแล้วพี่น้อง ตัวซ้ำเก็บนิ้วนะครับนะเก็บนิ้วมือผมนะครับนะ เอาเห็นหลังแล้วพี่น้องเห็นหลังอีกแล้ว นี่ครับ ตัวที่สองพี่น้อง นี่ ป๊าด สะออนพี่น้องสะออนครับ มีเห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วครับผม เห็นอีกแล้วครับ ปาดหูนี่สามตัวแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ายังไม่สุดนะครับนะ ไปรุ่นกันเลยครับ โอ้มันอยู่หากไหมพี่น้อง มันจะอยู่หลายตัว อันนี้หูแรกนะครับนะ เจอหูนี่ หูหายพี่น้อง โอ้ พอแล้วพี่น้องพอแล้วครับผม หูนี่สองพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สองตัวเลย นี่ห้าตัวครับหูเดียวครับ นี่ครับ ตัวซ้ำเก็บนิ้วมือนะครับไข่เต็มท้องเลยครับผม โอ้ยปล่อยเลยพี่น้องคอขาด <laughs> โอ้ เอามีดสับคอขาดเลยครับผม โอ้ย เรียบร้อย ตัวดีหกแล้วนะครับนะ สรุปก็ได้หกตัวแล้วพี่น้องครับผมหูนี่นะครับนะ โอ้ยตัวนึงคอขาดครับผมไข่เต็มท้องก็เหรอครับ ตะวันครับผมห้อยขุดหลายหลายพี่น้องครับผม ห้อยขุดหลายแห้งครับ เอาจังไรก็ไป เบิ้งไข่นานะครับนะ ครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับห้อยเขาเจ้าขุดนะครับเต็มเลยครับ นี่ครับผม อยู่บนลึกนะพี่น้อง อยู่นำเงาไม้นะครับเบิ้งห้อยเขาเจ้าขุดนะครับนะ นะครับ แน่นเบิดเลยนะครับนะ นี่ครับ มุนไอเด้พี่น้องครับผม นะครับผม เจ้าไหนก็ไปรุ่นทำกันไหมนะครับนะ เอาเบิ้งทำกันพี่น้องครับผม นี่ครับ ไข่เก้าเขาเจ้าที่เขาเจ้าขุดนะครับมันอยู่ใต้หากไม้ครับมันสงสัยเขาเจ้าเอาบ่ได้นะครับนะ เอาเบิ้งมันขุดไข่ขึ้นมาไหมนะครับนะ ผมจะลองขุดเบิ้งครับ มันสิได้บ่ เอามาลุ้นกันพี่น้อง เอา ได้เสยพี่น้อง นี่ครับ ไข่เก้าเขาเจ้านะครับนะ ไข่เต็มท้องเลยครับผม โอ้ เดี๋ยวเบิ้งอีกแล้วครับ หูตันแล้วพี่น้อง น่าจะตัวเดียวนะครับนะ เอาจากไหนครับไปรุ่นกันตัวไม้นะครับนะ ครับ ข่อยแมงจีนนนะครับนะ เอามารุ่นกันนะครับนะ สำหรับหูนี่นะครับนะ ที่มีจากตัวนะครับ ขออนุญาต ตัดตรงนี้ก่อนครับ อย่างไรก็มารุ่นกันพี่น้อง ว่าสิมัน มีตัวจากตัวนะครับ ได้จากแต้มนะครับนะ สำหรับหูนี่ครับ อหย่างเนาะ แม่งอหย่างวะกินนนน้อยครับอันตัวนี้ โมเมนต์นะครับ โอ้ยเก็บมันสับพี่น้อง นี่ครับได้ตัวแล้วพี่น้อง หูมันหายพี่น้องมัน <laughs> ผมก็เลยเศร้าหาบ้างนะครับนะ นี่ครับ เกือบซ้ำนิ้วมือนะครับนะ ซ้ำนิ้วมือพอดีแหละครับ เดี๋ยวผมเศร้าหาบ้างอีกก่อน เกือบมันบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> หูมันหาย เอาจังไรก็ไปเบิ้งหูไม้นะครับนะได้ตัวนึงครับผมหูนี่นะครับ สำหรับควายนี่นะครับมันอยู่ใต้หากไม้หักแน่นะครับเนาะ จังใดก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะขุดได้หรือบ่ได้นะครับนะ แมงจีนนนะครับ อยากเขาเอื้นแมงจีนนนะครับนะ จีนนใหญ่ครับผม เอาจังใดก็มาลุ้นกันนะครับเนาะ โอ้หากไม้พี่น้อง ได้บ่เนาะ น่าจะฟาวนะครับหูเนี่ยครับ บ่น่าจะได้ครับผม ไปหาหูไหมครับผม สำหรับเมื่อนี้นะครับ หลังจากที่เรามาขุดแมงจีนนนะครับนะได้ประมาณนี่ครับ10 ตัวละ10 กว่าตัวแล้วครับผมพี่น้องครับ ได้ตำแก้วแล้ว ผมก็สิ เอาซ้ำนี่พอนะครับได้ตำแก้วแล้วจังไหนก็ เมื่อใดอยากอีกก็ค่อยจังมาเอาอีกไหมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้หน้าที่นี่ด้วยน้ำแน่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม